ค่ะกับสวัสดีงามๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพรพารวยเด้อค่ะเด้อค่ะเมื่อนี้ สุภาพรพารวยก็ได้เดินทางมาวัด ถ้ำบันดาลเด้อค่ะเด้อค่ะ มากราบปู่ฤาษีเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพื่อสิได้นำโชคนำลาภไปฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ มางวดที่แล้วปู่เพิ่นก็ให้พรดีมางวดนี้ปู่ก็ให้พรดีเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อที่ เอฟ ซี นำใจงามติดตามช่องสุภาพรพารวย สุภาพรพารวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุภาพรพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็สิได้มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีเฮาคือเก่าเด้อค่ะเด้อแล้วก็ ไปขอแม่สบายเงินสบายทองเนาะค่ะเนาะแม่ตะเคียนทองอยู่นี่เนาะค่ะเนาะค่ะ แอดก็สิบ่พลาดนำ โชคนำลาภมาฝาก เอฟ ซี คือเก่าเด้อค่ะเด้อเพื่อสิให้ เอฟ ซี ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ไปนำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อสิได้มีเงินมาเฮ็ดมาสร้าง มีเงินทำบุญวัดใดก็ได้ไปเนาะค่ะเนาะค่ะถูกหวยรวยลอตเตอรี่แล้วค่ะ ฮะ
หนึ่งหกห้า
โอ้หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า ตรงตัวเพิ่นให้แล้วคือว่าหนึ่งหกห้ากับหนึ่งหกเก้าตัวเดียวกัน
โอ้ โอ้ ค่ะแม่สบายเงินสบายทองเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ ค่ะแม่ตะเคียนทองค่ะ นะคะ เอฟ ซี นะคะเด้อ หนึ่งหกห้าหนึ่ง เก้าห้าเด้อค่ะเด้อตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุภาพรพารวยเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเด้อถูกหวยรวยลอตเตอรี่เด้อค่ะ เนาะค่ะเป็นเลขแม่ตะเคียนทองเด้อค่ะเด้อแม่สบายเงินสบายทองนี่แหละค่ะ นะคะ ค่ะเด้อเด้อค่ะ แม่สบายเงินสบายทองเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภตามที่แอด เว้าไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝนก็ตกเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อถูกหวยรวยลอตเตอรี่ไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ่ายอีกหน่อยก็ได้ลูก ถ่ายถ่ายเอามังกรนะลูกโอ้ถ่ายเอาพญานาค ได้ได้ห้านาทีแล้วปิดให้ลูกเออได้ห้านาทีแล้วปิดนะลูก
ห้าคือตรงไหน
เนี่ยเนี่ยดูใกล้ละ อีก
เอาทางนู้นไปทางนู้น
อืม เอาเบรกมือ เบรกมือบอกดู
นี่ครับ
ถ่ายมาทางนี้ก็ได้นะ
นี่นะครับพญานาค
ค่ะ ถ่ายมาทางนี้ลูก